โอ้ยขี้ไหนเหี้ย วางเลยวางเลยค่อยๆนะค่อยๆนะ ผมพร้อม ดึงสาวหลังของงูครับ
ส่งตรงมาจากจังหวัดน่าน อันนี้พายจาก
เป็นผ้าปูม่านย่าม่านซึ่งเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่มีชื่อเสียงภายในวัดภู
เราไม่ค่อยมีคลื่นนะ ก็เลยต้องควบคุมลำบากนิดนึง งวดวันที่ 16 กรกฎาคมเตรียม ใกล้ท้องเราแล้วใจเย็นๆจระเข้ไม่ว่าอะไรหรอก โอ้โหพกปืนด้วย เอา สองไป ไปครับเอา ตอนนี้เอาแล้วครับโอ้โห เอาแล้วครับเอาอิเล็กทรอนิกส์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 ไปแล้วไปผู้หาผู้หาอาจารย์ผู้หาอาจารย์ผู้หาอาจารย์ผู้หาแล้วอิเล็กทรอนิกส์อาจารย์อาจารย์เอาเลย ข้อแมนนะข้อแมน
แต่มันกับไม่ได้ถ่ายไหม
เดี๋ยวติดตามได้ฮะวันนี้3คนนี้ออกโมเดิร์นไนน์เนี่ย